สวัสดีครับ ผมบาร์ Neighborfoot ครับ วันนี้เราอยู่ที่ซุป M Sphere ครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าแตะ Recovery หรือ Recovery Slide นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าแตะที่เหมาะกับการใส่หลังออกกำลังกายหรือหลังวิ่งก็ได้นะครับ ซึ่งแบรนด์นี้ชื่อว่า Grab-ity Balance นะครับ เป็นหนึ่งในเครือของซุป M Sphere ซึ่งมีหลากหลายแบรนด์มากนะ หลายคนอาจจะเคยได้ยิน Filson Pronto Topology Carhartt หรือว่าพวก Deus Ex Machina อะไรเงี้ย มันอยู่ในเครือซุปหมดเลย ใครที่มา M Sphere ชั้น M จะได้เจอร้านซุปค่อนข้างใหญ่นะ มีหลากหลายแบรนด์แล้วค่อนข้างกว้าง มี Freitag ด้วย ใครเป็นแฟนแบรนด์เหล่านี้ก็สามารถมาดูได้ครับ แต่วันนี้ขอดูที่ Recovery Slide ก่อน รองเท้าแตะที่หน้าตาแบบเรียบๆอย่างนี้เนาะ เป็นแบรนด์จากประเทศเกาหลีใต้นะ ชื่อว่า Grab-ity Balance นะครับ เป็นแบรนด์ จะบอกว่าน้องใหม่ก็ไม่เชิงเพราะเขาเปิดตัวมาหลายปีแล้วแหละ แต่ว่าน่าสนใจครับตรงที่ว่าเขาดีไซน์รองเท้าออกมาไม่ดูเป็นสปอร์ตจ๋าแต่ว่าทำให้มันดูไลฟ์สไตล์มากขึ้นมินิมอลมากขึ้น แล้วก็ใส่ได้หลากหลาย Grab-ity Balance เนี่ยมันมีหลากหลายรุ่นเนาะมีประมาณ 5 รุ่นได้อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเดี๋ยวมาดูว่าแต่ละรุ่นมันต่างกันยังไง แล้วก็เหมาะกับใครบ้างไปดูกัน แรกครับ Mule นะครับรองเท้าทรง Mule ก็เป็นรองเท้าแตะทั่วไปที่หาได้ไม่ยากครับ แต่ว่ามันก็มีหลากหลายประเภทหลากหลายแบบเนาะซึ่งไอ้ Grab-ity Balance เนี่ยเขาก็เอาทรง Mule มาทำเหมือนกันเป็นรองเท้าสวมที่แบบปิดเท้าด้านหน้าเนาะซึ่งให้ใครที่ไม่ชอบใครที่แบบว่าอาจจะไม่อยากให้คนเห็นเล็บอะไรเงี้ยก็ทรง Mule ก็ตอบโจทย์เนาะวัสดุของ Grab-ity Balance มันคือยางนั่นแหละมันคือ rubber ทั่วไปที่เขาเอามาฉีดขึ้นรูปเหมือนรองเท้าแตะรองเท้า Crocs อะไรอย่างเงี้ยเลยครับ feel คล้ายๆกัน แต่ว่าจุดเด่นของ Grab-ity Balance เนี่ยมันคือเรื่องตามชื่อเลยเนาะเรื่อง Grab-ity Balance มันคือเรื่องความมั่นคงของตัวโฟม ซึ่งโฟมมันอ่ะมันเป็นโฟมที่เอายางฉีดขึ้นมาแล้วค่อนข้าง มีความหนาแน่น 2 ประเภทนะถ้าใครสังเกตดูมันจะมีโฟมก้อนตรงนี้กับโฟมชั้นล่างตรงนี้ ซึ่งข้างบนเนี่ยมันจะค่อนข้าง firm ครับคือกดเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกเลยว่า แน่น firm แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีความนุ่มหน่อย ถ้ากดดูนะจะรู้เลยว่าโฟมข้างล่างนุ่มกว่าชั้นบนนิดนึงเนาะเพื่อมาช่วยเสริมชั้นล่างให้มันรู้สึกว่าสบายมากขึ้น ไม่ได้แบบสัมผัส feel แบบ ground contact เข้าไปเต็มๆนะมีโฟมชั้นล่างมาซับให้ ข้างบนก็รองรับแบบรองรับฝ่าเท้าเราได้ดีเนาะแล้วก็จุดเด่นของเขาเลยคือมันจะเป็น arch ครับอยู่ตรงเนี้ยถ้าใครเคยใส่พวก Skechers มาก่อนจะรู้เลยว่า Skechers เนี่ยเขาจะมีเรียกว่าอะไรอะ arch ขึ้นมาตรงชั้นเนี่ยเพื่อรับสำหรับคนเท้าที่แบบเท้าปกติอะเท้าปกติของคนเรามันจะเหมือนเป็นนูนขึ้นมาเว้านูนขึ้นมาใช่ไหมเขาก็จะมี arch มารับตรงนี้ เพื่อให้เท้าเวลาเราใส่รองเท้าอ่ะมันสบายนะครับแต่ว่าถ้าคนเท้าแบนหรือเท้าราบไปกับพื้นอ่ะไม่ได้มี arch ตรงนี้ขึ้นมา มันอาจจะรู้สึกดันดันอุ้งหน่อยก็ต้องมาลองกันดูนะแต่ว่าแบรนด์ Grab-ity Balance เนี่ยเขามี arch เกือบทุกรุ่นเลย ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนเท้าแบนเท้าล้มเท่าไหร่ ซึ่งการที่มี arch เนี่ยผมอย่างส่วนตัวผมอะผมมีเท้าล้มข้างหนึ่งแต่ผมใส่แล้วผมรู้สึกว่ามันสบายอยู่นะเป็นบางรุ่นนะบางรุ่นที่รู้สึกว่าสบายมากอย่างทรง Mule อย่างเงี้ยสบายมากๆใส่แล้วแบบพอดีเลยมันจะมีช่องระบายอากาศตรงนี้2รูด้านในข้างเท้าด้านในเนาะทำให้แบบว่าเราข้างในเท้าเรามันไม่อับเกินไปเวลาเราใส่ไปเดินไปนานๆหรืออะไรเงี้ยเวลาอยู่บ้านหรือใส่เดินไปเที่ยวไปกินกาแฟอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างสบายทรง Mule นี่แบบว่า ใส่หลากหลายมากเป็นทรงคลาสสิกของรองเท้าแตะเลยที่ควรจะแบบมีสักหนึ่งรุ่นเนาะ แล้วก็พื้นด้านล่างเป็นอย่างนี้ครับเป็นพื้นยางเหมือนแบบอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มี grip อะไรมากนะแต่ว่าเขาก็ใช้วิธีการเจาะร่องเข้าไปเพื่อให้ทำให้เหมือนกับว่า ตัวร่องพวกนี้มันจะช่วยยึดเกาะได้ดีขึ้นเวลาแบบเหยียบลงบนถนนไม่ได้แบบเป็นสไลด์เป็นแฟตอย่างเดียวเนาะ นี่คือรุ่นแรกครับรุ่น Mule ของ Grab-ity Balance เนาะ ใครที่ใส่ Clog อยู่แล้วก็จะคุ้นเคยกับหน้าตาแบบนี้ดีเนาะมันก็จะเป็นทรงคล้ายๆทรง Mule คุมมามีเจาะรูเพื่อระบายอากาศเนาะแล้วก็มีตัว saddle แบบว่าตัวคาดข้างหลังเป็นแบบพลาสติกแล้วก็ มีที่เบาะเป็นแบบหุ้มด้วยเนาะ ซึ่งอันนี้จะเหมาะกับใครก็จะเหมาะกับ คนที่แบบ outdoor หน่อยแบบว่าสามารถ ใส่เดินออกไปแบบคล่องตัวมากขึ้นมันมีตัวรัดส้นเพื่อช่วยรั้งให้ส้นเท้ามันแบบไม่หลุดเนาะอย่างไอตัว Mule เมื่อกี้มันไม่มีส้นมันก็ใส่สบายๆสวมๆแล้วก็เดินๆชิวๆได้แต่ว่าอันนี้มันก็จะมีความคล่องตัวหน่อยมีความแบบลุยๆได้มากขึ้นอะไรเงี้ยไม่กลัวส้นหลุดเนาะแล้วก็ปรับสายได้แต่ว่าผมว่าตัวโฟมอ่ะมันใกล้เคียงกับตัว Mule เมื่อกี้เลย โฟมมันจะคล้ายๆกันแต่นะครับแต่ปลายเท้ามันเชิดกว่าครับสังเกตดูตัวนี้กับตัวนี้นะ ปลายเท้าของตัว Pro Clog อ่ะมันเชิดขึ้นมาชัดเจนมันทำให้เวลาเราใส่แล้วรู้สึกว่าปลายมันกระดกนิดนึงแล้วมันอาจจะชนปลายเท้านิดนึงเนาะดังนั้นก็ถ้าใส่อ่ะต้องไอ้นี่นิดนึง ดูไซส์ดีๆนิดนึงแต่ว่าไซส์มันแปลกมากเลยนะผมใส่อันนี้เป็น base นะตรงไซส์27เซน9 US อันนี้มันจะบอกไว้เลย9 US 27เซนใส่ได้ปกติแต่ว่ารุ่นเนี้ยคือได้ทั้ง26 27เลยแล้วแต่ว่าอยู่ที่ใครที่อยากได้ก็ปรับขนาดข้างหลังเอาได้นะครับแต่ว่าต้องระวังปลายเท้านิดนึงว่าปลายเท้ามันกระดกขึ้นมาแล้วมันอาจจะชนเพราะว่ารองเท้ามันค่อนข้างเทไปข้างหน้านิดนึงเหมือนทำให้พยายามทำให้เราเดินไวขึ้นอ่ะ ก็ใส่แล้วเราก็รู้สึกว่าเดิน <laughs> เหมือนพยายามจะเดินไวขึ้นจริงๆแต่ว่า2รุ่นนี้ผมรู้สึกว่า Mule มันยังคงแบบว่าใส่ง่ายอยู่ใส่สบายๆกว่าในขณะที่รุ่นนี้มันจะมีความแบบเหมือน clog ไปนิดนึงอ่ะถ้าคนไม่ชอบแบบอะไรที่มันเหมือนๆก็อาจจะรู้สึกว่าใส่แบบตัวแบบ Mule ธรรมดาธรรมดาน่าจะดีกว่าแต่ตัวนี้ก็ผมว่ามันเท่ขึ้นมันมีความแบบลุยๆมีความแบบ outdoor มากขึ้นใครที่ชอบแบบลุยๆอะไรเงี้ยอาจจะใส่คู่นี้ไปแบบเดินเขาแบบเบาๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบลุยลงลุยน้ำอะไรเงี้ยคู่เดียวน่าจะจบเพราะมันระบายเป็นยางนะมันก็ระบายน้ำได้ดีไม่แบบชุ่มไม่ชื้นข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตัวหมุดตรงเนี้ยมันถอดไม่ได้นะมันจะไม่เหมือน Clog ก็คือ Clog มันจะถอดตรงนี้ได้แต่ว่ารุ่นนี้มันคือมันล็อกติดไปเลยก็นะครับติดไปก็แล้วแต่คนนะปรับเอาถ้าไม่ชอบก็ทำอย่างนี้ครับเปลี่ยนมาด้านหน้า ตรงหน้ามันจะมีโลโก้ GB อยู่ถ้าไม่อยากเห็นก็ปิดไปนะครับมันก็สามารถ เอาลงมาปิดตรงนี้ได้นี่เป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้แทนแล้วมันก็เลยกลายเป็นเหมือนทรง Mule ได้นี่ทั้ง2รุ่นนี้นะครับทั้ง2รุ่นนี้ราคาเท่ากันก็คือ 2,790 บาทนะของตัว Grab-ity Balance นะใครที่สนใจก็ลองดูนะครับเป็นรุ่นที่แบบดูเท่ดีสำหรับผู้ชายเนาะถ้าลุยๆก็เลือกตัว Pro Clog ได้แต่ว่าถ้าตัวสบายๆก็เป็นตัว Mule นะครับ รุ่นที่ 3 ครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Slide นะครับ เป็นรุ่นที่คล้ายๆกับ Mule เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเปิดหน้านะ มันจะเป็นรองเท้าแตะทรงแบบเหมือนทรงสวมทั่วไปเนาะ ใครที่ชอบแบบสบายๆ ไม่อับข้างหน้า ก็รุ่นสไลด์ก็ถือว่าเหมาะครับ โฟมข้างล่าง โฟมหน้าตาเหมือนกับตัว Mule เลย แต่ว่าชั้นจะบางกว่า เหมาะกับมันจะเบากว่าตัว Mule ชัดเจน สบายใส่สบายกว่าคล่องตัวกว่า ก็เหมาะกับผมว่าน่าจะเป็นรองเท้าแตะที่เอาไว้ติดบ้านอ่ะไม่อาจจะแบบไม่ได้สวมปิดแบบดูทางการมาก ก็แบบสบายๆชิวๆใส่เดินในบ้าน ใส่เดินชิวๆในสวนอะไรเงี้ย ถือว่าโอเคเลยเอาไว้ recovery หลังวิ่งแบบกลับมาแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าวิ่งมาเป็นรองเท้าคู่นี้อะไรเงี้ยใส่ได้สบาย แล้วก็โฟมผมรู้สึกว่าตัวนี้มันจะค่อนข้าง นุ่มกว่าบางกว่า พอมันบางกว่าแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่แน่นเท่าตัว Mule เนาะตัว Mule อันนี้มันจะแน่นกว่านิดนึง แต่ว่าผมอะชอบแน่น ๆ แบบนี้เนาะอันนี้มันจะบางบางกว่านิดนึงก็ใส่สบายกว่า มันก็แบบแล้วแต่คนชอบว่าชอบแบบโฟมหนาไหมถ้าไม่ชอบหนามาก ตัวสไลด์ก็ถือว่าโอเคเนาะแล้วก็สีสันก็ค่อนข้างสดใสครับคือผมว่าไอ้สไลด์กับตัว Mule เนี่ยเป็นสีที่มีเลือกเยอะมาก เลือกได้แบบถูกน่าจะถูกใจหลาย ๆ คนเนาะมันมีสีฟ้าแบบนี้เนาะแล้วก็มีสีครีมแบบนี้ แล้วก็มีสีเทาๆแบบนี้ เห็นไหม สีมันจะแบบง่ายหน่อยหวานแต่งตัวง่ายดีเนาะ แล้วก็มีสี ดำแบบนี้ด้วย ถ้าสนใจก็ลองดูครับมีหลายสี ราคาก็จะถูกกว่า ตัว Mule นิดนึงตัว Mule มัน 2,790 ตัวนี้มันจะอยู่ประมาณ 2,190 เนาะถูกกว่า แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยเนาะราคาถูกกว่า 2,000 แน่นอน ถัดมารุ่นที่ 4 ครับ รุ่นที่ 4 นี่คือ Pro Slide ครับ มันจะคล้ายๆตัวสไลด์เมื่อกี้เลยนี่สไลด์เหมือนกันก็เป็นตัวเปิดหน้ามาเหมือนกันแล้วโฟมก็คล้ายๆกันแต่โฟมอ่ะมันจะมีความคล้ายกับตัว ไอตัวเมื่อกี้นิดนึงตัว Clog เนาะถ้าคนชอบอ่ะ อันเนี้ยจะชอบเพราะว่ามันสามารถรุ่น Pro มันสามารถนี่ครับเปิดได้ขยับไซส์ได้ปรับไซส์ได้ทำให้อะไรทำให้เราสามารถปรับไซส์ตามความต้องการของเท้าปลายเท้าเราเลย ถ้าใครหลังเท้าสูงอะไรเงี้ยก็เปิดตีนตุ๊กแกแล้วก็ปรับตามหลังเท้าได้มันเลยทำให้เป็นชื่อรุ่น Pro มั้งแต่ว่าราคามันก็เท่ากับตัวสไลด์เลยนะ 2,190 แล้วก็ผมว่าพื้นมันอ่ะมันจะคล้ายกับรุ่น Clog ตรงนี้ นี่สังเกตดู มันจะไม่เหมือนตัวรุ่นสไลด์เห็นปะโฟมมันจะทำเป็นแบบ แถบๆแบบเนี้ย ในขณะที่รุ่นสไลด์มันจะเป็นโฟมเรียบเนาะเห็นไหมความต่างของ2รุ่นนี้ ได้เหมือนกันไอตัวรุ่นสไลด์มันจะคล้ายรุ่น Mule ครับ นี่เห็นไหมสองรุ่นนี้โฟมอันนี้มันจะเรียบๆชั้นบนแต่ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นชั้นๆหยักๆมันเหมือนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน ก็ลองดูครับมันเหมือนเป็นแบบอันนี้เป็นตัวใส่เที่ยว อันนี้เป็นตัวอยู่บ้าน อะไรเงี้ยชิลๆแล้วก็อย่างนอกจากไอตัวข้างหน้าเนอะที่มันปรับเปลี่ยนได้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าความไอรุ่นเนี้ยค่อนข้างสบายนะมันเหมือนกับว่า มันสบายเหมือนกับไอตัวสไลด์เลย แต่ว่า feeling มันจะแบบเบากว่าอีกอะเบากว่าตัวสไลด์อีกถ้าลองจับเทียบดูเนี่ย จะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะมีความเบาคล่องตัวกว่า ในขณะที่อันนี้มันอาจจะหนักไอตัวแป้นตัวสุดที่สวมข้างบนเนาะ แล้วโฟมมันก็ค่อนข้างบางกว่าด้วย ก็เลยแบบน่าจะเป็นรุ่นที่เหมาะกับการใช้ใส่อยู่บ้านใส่แบบชิลๆเหมือนกัน แล้วแต่คนชอบว่าชอบแบบโฟมตัวสไลด์หรือว่าชอบตัว Pro Slide แทนนะแล้วแต่คนชอบเลยคือ feeling มันเบาเหมือนกันใส่สบายเหมือนกันเหมาะกับวันธรรมดาธรรมดาวันสบายๆอยู่บ้านอะไรอย่างงี้ถ้าใครชอบลองดูครับราคาเท่ากัน 2,190 สุดท้ายคือรุ่น Flip Flop ครับนี่คือ Flip Flop Flip Flop ก็หน้าตาเหมือนรองเท้า Flip Flop ทั่วไปก็คือรองเท้าแตะหูหนีบนั่นเองที่มันมีตรงนี้ ซึ่งก็จะมีคนที่เป็นแฟนรองเท้าแตะหูหนีบอยู่แล้วนะที่ชอบลากหูหนีบใส่ช้างดาวอะไรเงี้ย feel นั้น แต่ว่าอันเนี้ยมันจะต่างจากช้างดาวเนาะช้างดาวโอเคมัน zero drop แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความมี arch ขึ้นมาตรงนี้ มันจะทำให้ เหมือนกันอย่างที่บอกมันจะช่วยทำให้ support เท้านะคนเราเนาะที่แบบเท้าที่มันมีร่องอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำให้ใส่สบายมากขึ้นสำหรับคนที่เท้าปกติ แต่ว่าเท้าลมเท้าแบนอย่างที่บอกมันอาจจะดันนิดหน่อยเนาะแล้วแต่คนชอบก็มาลองดูก่อนดีกว่า เพราะว่า อย่างอันเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีของเขาที่พยายามชูว่าไอตัว arch ตรงเนี้ยมันช่วยทำให้เสริมเท้าคนเราเวลาเราเดิน แล้วมันมีตัว support ตรงเนี้ยมันจะไม่เมื่อยเนาะซึ่งก็แล้วแต่คนเป็นบางคนอีกเพราะว่าอย่างรองเท้าที่มันมี arch บางคนของ Skechers อย่างเงี้ยก็ไม่ชอบดังนั้นก็ถ้าไอ้พวกอย่างเงี้ยก็ต้องลองดูเนาะแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบตัวหูหนีบเนี่ยก็ลองดูสีรุ่นที่ผ่านมาที่บอกไป แต่ว่ารุ่น Flip Flop น่ะมันเป็นหูหนีบรุ่นเดียวให้เลือกละกันสำหรับตัว Grab-ity Balance เนาะสามรุ่นนี้ราคาเท่ากันเลย 2,190 เนาะก็เป็นรุ่นรองลงมาละกันสำหรับ 2 รุ่นก่อนหน้าที่ 2,790 ไปลองดูกันได้ครับ มันเป็นรองเท้าแตะที่เหมาะสำหรับการใส่ในวันสบายๆหลังจากการออกกำลังกายเนาะมันทำให้เท้าเราได้พักเนาะมันไม่ได้พักแบบใส่ไปใส่ zero drop เลย อันนี้มันยังพอมี arch มี drop ลงมาให้นิดนึงให้เราเท้าเราปรับได้มีความสบาย มีความนุ่ม มีความแน่นมา ซึ่งทำให้เท้าเรามันไม่แบบเขาเรียกว่ามันเหวอหมายถึงว่าเราใส่รองเท้า drop สูงๆมาหลังจากวิ่งแล้วเราเปลี่ยนมาใส่ zero drop เท้าเปล่าอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เท้าเราเมื่อยได้ ดังนั้นไอ้รองเท้าพวกนี้ครับมันช่วยได้ครับช่วยทำให้เท้าเราปรับตัวได้ แล้วก็ลดความเมื่อยล้าจากการออกกำลังกายได้ ก็ลองดูครับ Grab-ity Balance แบรนด์จากประเทศเกาหลีเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชอบรองเท้าแตะ Recovery Slide และหาตัวเลือกใหม่ๆ นอกเหนือจากแบรนด์ Clog หรือแบรนด์อื่นๆที่มีอยู่ในตลาดเนาะซึ่งหลายๆแบรนด์เริ่มจะมีรองเท้าแตะเป็นของตัวเองแล้วด้วย อันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งแล้วกัน ลองดูได้ถ้าใครสนใจก็มาดูที่ร้าน SOUP M Sphere นะครับมีในออนไลน์ด้วยเป็น SOUP Bangkok เนาะ com เดี๋ยวผมขึ้นเว็บไซต์ไว้ให้แล้วกันว่ามันเว็บไซต์อะไรแต่ว่า SOUP Bangkok นี่แหละประมาณนี้ หรือกดเข้าไปใน IG หรือ Instagram ของซุปก็เข้าได้เนาะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ว่ามันหน้าตาแบบนี้กดไป follow กันได้ แล้วก็ลองหาดูราคาไม่แพงมากครับ อยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆ ถึง 2,000 ปลายๆ แล้วก็มันจะมีโปรโมชั่นลดค่อนข้างบ่อยถ้าใครเข้ามาผ่านมาก็มา M Sphere ก็ลองมาเช็คกันที่ร้านซุปได้นะว่ามันลดเท่าไหร่ เพราะเห็นอย่างรุ่น เนี้ยมันลดราคาอยู่ เนี่ย ตัวสไลด์เนี่ยเห็นไหมสีนี้ดูราคามันเหลือ 1,095 บาท จากราคา 2,100 มันลดแบบ 50% อ่ะ ถ้าใครสนใจมาลองดูราคาพันเดียวเท่านั้นเองเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะและสีสวยด้วย ใครที่เป็นแฟน Recovery Slide อยู่แล้วลองดูเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลย วันนี้ผมบาส Neighborfoot ลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้มีโอกาสมารีวิว Recovery Slide รุ่นอื่นๆแบรนด์อื่นๆ จะมาแนะนำกันต่อไปยังไงฝากซุปด้วยนะครับ